สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ วันนี้จะมาชวนเพื่อนทำแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นวัตถุดิบหลักก็คือเนื้อไก่นะคะ กับวุ้นเส้น นะคะ เครื่องแกงก็มีข่าตะไคร้ หอมกระเทียมพริก กระชาย นะคะ ใบมะกรูด นะคะ แล้วก็ปรุงรสน้ำปลาร้า นะคะ เครื่องแกงมีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราทำอะไรบ้าง เครื่องแกงมี ข่าตะไคร้ นะคะ ข่าตะไคร้กระชายนะคะ แล้วก็พริก เราจะตำสี่อย่างนี้ก่อนนะคะ พอละเอียดดีแล้วเราก็จะใส่หอมกระเทียม นะคะ เป็นอันว่าเสร็จของเครื่องแกง นะคะ เราจะตำสี่อย่างนี้ให้เรียบร้อยก่อน เพื่อนๆคะ ตอนนี้เครื่องปรุงของเราในการแกงไก่ใส่วุ้นเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกแกงตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่สับแล้ว เครื่องปรุงพร้อมแล้วนะคะ ใบมังลักเด็ดเรียบร้อยนะคะ วุ้นเส้นตัดเรียบร้อยนะคะเราไปปรุงกันค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการแกง แบบอีสานให้อร่อยเนี่ยนะคะ อันดับแรกนะคะ เขาจะใช้เนื้อไก่เนี่ยค่ะ ไปคั่วกับพริกแกงก่อน นะคะ เอาใส่หม้อเลย นะคะ หลังจากนั้นแล้ว ก่อนเปิดไฟก็เอาพริกแกงใส่ก่อนเลยนะคะ เอาของทุกอย่างที่เราจะ แกงเนี่ยใส่นะคะ แล้วก็มีเครื่องที่ ตะไคร้เป็นต้น กระชายเป็นหัว ใบมะกรูดใส่ นะคะ ทุกอย่างใส่แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อน เติมด้วยนี่เลยค่ะ น้ำปลาร้า นะคะ เติมด้วยน้ำปลาร้า แรกๆเราไม่ต้องเติมเยอะนะคะ น้ำปลาร้านี่เราใส่เยอะนิดนึง เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าแทนน้ำปลาเลยค่ะ กลิ่นจะได้ หอมๆ แล้วเนี่ย เราจะคั่ว นะคะ คั่วให้แห้งเลยค่ะเพื่อน แล้วค่อยเติมน้ำ นะคะ คั่วให้แห้งเลย เพราะว่ากลิ่นสมุนไพรกับกลิ่นไก่เนี่ย ไอเนื้อไก่จะได้เข้ากันดี นะคะ ถ้าเราไปต้มน้ำเดือด เอาเครื่องแกงใส่ เอาไก่ใส่เนี่ย รสชาติจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเพื่อน นะคะ ถ้าทำแบบนี้จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง กลิ่นออกมาแล้วการชวนกินเนี่ยจะต่างกันมากเลย นะคะ ถ้าเพื่อนๆใครทำกับข้าวอีสานนะคะ ใช้วิธีต้มน้ำเอาพริกแกงใส่ บางอย่างทำได้ บางอย่างทำไม่ได้นะคะ คือทำได้เหมือนกันหมดนั่นแหละ ไม่มีข้อจำกัด แต่ความที่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการที่มันจะอร่อยเนี่ยต่างกัน อันนี้จะคั่วจนแห้งนะคะ หอมดี แล้วค่อยเติมน้ำนะคะ เติมน้ำต้ม เวลาเรา คั่วในหม้อเนี่ยเพื่อน ใช้ไฟกลางพอนะคะ อย่าใช้ไฟแรง นะคะ พอหอมดีแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเติมน้ำ นะคะ ตอนนี้หอมดีแล้วเราเติมน้ำ แล้วแกงวุ้นเส้นต้องเติมน้ำเยอะนะคะเพื่อน เพราะว่าพอใส่วุ้นเส้นเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะพอง เดี๋ยวพอไก่เปื่อย นะคะ น้ำงวดเราค่อยปรุงรส ว่าตอนที่น้ำเยอะๆเนี่ยกะรสชาติไม่ถูกเพื่อน นะคะ ถ้าเค็มพอดีพอน้ำงวดแล้วเนี่ยมันก็จะ เค็มมาก นะคะ เรื่องเค็มเอาไว้ทีหลัง ค่อยๆเติม นะคะ เค็มมากแล้วแก้ไม่ได้ โดยเฉพาะแกงอีสานเนี่ยนะคะ ห้ามเติมน้ำตาล ครอบครัวนี้ไม่กินชูรส แก้ยาก นะคะ เพราะว่าแกงทุกอย่างเนี่ย ถ้าเค็มเกินใส่ชูรสปุ๊บเนี่ย รสชาติในการเค็มเนี่ยจะลดลงมาเลย ผ่านมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ไก่เปื่อยดีอยู่แล้ว เราก็จะมาเติมวุ้นเส้นเลยค่ะ ปรุงรสชาติแล้วนะคะ เค็มพอดี นะคะ เติมวุ้นเส้น พอเติมวุ้นเส้นไปเนี่ยนะเพื่อน เราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นนิ่มง่าย แล้วก็เติมนะคะผักอีตู่นะคะ แล้วก็ ใบมะกรูด อีกส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ปิดไฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้นของเรา หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเพื่อน นะคะ สีสันธรรมชาติ แต่ที่นี่แน่อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ใช้เทคนิค วิธีการในการคั่วไก่กับเครื่องแกงก่อน นะคะ แล้วค่อยเติมน้ำ เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับ เมนูใหม่ๆ กับข้าวของเราอีก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ